ค่าสบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สิมาสอนวิธีการเอาชนะกับอาควานะ วิธีการเอาชนะกับอาควาแม่นให้เราเบิ่งตามแผนการนี้เลย ตามแผนวาดนี่ใช่แล้ววะ นี่ๆ เรากดเครื่องหมายตั้งค่าอยู่บนกองสื่อนี้ นี่เลย ธาตุลมก็สิได้เปรียบธาตุดินเนาะ ธาตุดินสิได้เปรียบธาตุน้ำ ธาตุน้ำสิได้เปรียบธาตุไฟ ธาตุไฟสิได้เปรียบธาตุลม ซึ่งอาความีธาตุดินอยู่นำหลายเติบเนาะ เราก็ปรับธาตุลมขึ้นเลย ปรับให้ขึ้นประมาณ 6 ขีดเนาะ ซึ่งก็5ขีด6ขีดนี่แหละ เพื่อให้โจมตีได้แรงขึ้นแล้วก็อย่าลืมมาอัพทักษะการขี่เพิ่มขึ้นแน่แล้วก็อย่าลืมมาอัพไดโนเสาร์เนาะ นี่ใส่เครื่องรางแล้วก็ใส่คอตูม แล้วก็อัพวังอันวิจัยนี่ให้มันขึ้นฮอดเวล15นี่ใส่อัพเลย เห็นบ่ พลังโจมตีมันก็จะเพิ่มขึ้น กลยุทธ์ก็มีนี่เลย ธาตุลมผสมธาตุดินเนาะ ตัวทำอิฐกับ O22 ตัวที่สองก็ Blue Star ก็เป็นธาตุน้ำล้วนแล้วก็เป็นสายฮิวนั่นเอง ตัวที่สามก็เป็นแพนทัส ซึ่งเป็นธาตุน้ำผสมธาตุลมเนาะ ก็เป็นสายฮิวอีกตัวหนึ่ง ตัวที่สี่ก็เคบิต ก็เป็นธาตุดินผสมธาตุลมเนาะ อันนี้กับโจมตีแล้วก็บวกยิงบวกโจมตีแล้วก็บวกฮิวนำ นี่ก็เป็นตัวฮิวอีกตัวที่สาม นี่ก็เป็นฟูโบ ก็เป็นธาตุน้ำเนาะที่เป็นสายฮิวอีกตัวที่สี่ ท่านนี้ก็สู้ได้แบบสบายสบายเลย ให้เอาสายฮิวไปจากประมาณ 3-4 ตัวเนาะ สำหรับใครที่ยังบ่มีก็ให้ไปจับมาก่อนเนาะ เพื่อมาจัดกลยุทธ์ตามนี้เลย แล้วก็มาใส่ไอเทมนี้ตามนี้ ใช้สูตรนี้ชนะแน่นอน 100% นี่ เนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับใครที่บ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แน่ บ๊ายบายครับ